สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้ทิปก็ นำแบงค์เก่านะคะทุกคนแบงค์ละหนึ่งร้อยบาทนะคะ ธนบัตรนะคะหนึ่งร้อยบาทเป็นใบเก่า เงินเก่านะคะทุกคน <laughs> พูดผิดอีกแล้วนะคะ พูดผิดทุกวันเลยนะคะ ก็เป็นเงินเก่านะคะ ใบละหนึ่งร้อยบาทเอามาให้ดูกันอีกนะคะ ทุกคนเมื่อวานพูดผิดใช่ไหมคะ คลิปเก่าพูดผิดนะคะ ก็ <laughs> พูดเป็นจากศูนย์ ศูนย์สี่เป็นสี่ศูนย์นะคะเอาวันนี้นะคะ เราก็มีเลขเลขสี่ศูนย์ให้แล้วนะคะ ทุกคนก็อันนี้ก็ขึ้นอยู่ เขาเรียกว่าอะไรนะ แล้วแต่บุคคลนะคะ วิจารณญาณแต่ละบุคคลนะคะ ก็เอาเป็นว่าเลขสี่ศูนย์ก็มาแล้วนะคะ ทุกคนไม่คิดว่าจะมีด้วยซ้ำนะคะ วันนี้มาลื้อเจอนะคะ เห็นอ้าวมีเลขสี่ศูนย์ด้วย ก็เดี๋ยวจะเอามาให้ดูให้ชมกันเรื่อยๆนะคะ ทุกคนก็ก็มีไม่เยอะนะคะ แต่ก็ก็มีในให้หลายรูปแบบนะคะ ก็เดี๋ยวจะทยอยเอามาให้ชมนะคะ เป็นคลิปให้ชมกันแล้วกันนะคะ แต่ว่าที่แน่ๆนะคะ ทุกคน แบงค์ละร้อย บาทใบสีแดงเนี่ยค่ะ คือยังไม่รู้เลยว่าพศอะไรนะคะ ทุกคน <laughs> เอาเป็นว่าวันนี้ก็เอามาให้ดูนะคะว่าอันนี้ก็จะเป็นเลขสี่หกหนึ่งนะคะ สี่ศูนย์หนึ่งแปดสี่ศูนย์ เลขสวยอีกแล้วนะคะ ทุกคนก็ไม่รู้แหละนะคะ เลขสวยจริงๆนะชอบจังเลยค่ะอันเนี้ย สี่ศูนย์หนึ่งแปดสี่ศูนย์นะคะ สี่ศูนย์หนึ่ง แปดสี่ศูนย์นะคะ <laughs> มีความนะคะ ก็ยังไงก็ไม่รู้เหมือนกันว่าพศอะไร แต่ว่า ก็ใบนี้ก็ยังคงคงสภาพของความแบบว่ายังสมบูรณ์อยู่นะคะ อาจจะมีแบบ ตรงนี้เล็กน้อยนะคะ ทุกคน ก็เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ อืม อาจจะมีแบบเป็นคราบนิดนึงอะไรเงี้ย เป็นคราบเหมือนรอยพับมาอะไรเงี้ยค่ะ แต่ว่าก็ยังยังถือว่าสมบูรณ์แบบมากเลย เดี๋ยวไปดูด้านหลัง กันดีกว่านะคะ นี่ค่ะ ด้านหลังก็ยัง ก็ยังคงความ สมบูรณ์แบบเหมือนกันนะคะ สำหรับ สำหรับเงิน แบงค์ละหนึ่งร้อยบาทเป็นแบงค์เก่าใบสีแดงนะคะ ทุกคนสีอาจจะเพี้ยนบ้างนะคะ เพราะว่าไฟที่เปิดอยู่เป็นไฟออกสีส้มนะคะ ทุกคน นะคะ เป็นไฟสีส้ม ก็เลยสีอาจจะเพี้ยนไปเล็กน้อยนะคะ ทุกคน แต่ว่ายังคงความสวยงามนะคะ แบงค์นี้ก็ สมัยนี้ถ้าจะก็ไม่มีใช้แล้วนะคะ ทุกคนก็เป็นเงินเก่าแล้วนะคะ ทิปก็ไม่แน่ใจว่าพศอะไรถ้าเพื่อนเพื่อนทราบนะคะ ยังไงก็ ช่วยพิมพ์คอมเมนต์กันมาหน่อยนะคะว่าเงินแบงค์ละหนึ่งร้อยบาทนี้เป็นเงินของ เอ่อพศอะไรนะคะ ทุกคนปีอะไรนั่นนั่นแหละค่ะทุกคน แต่ชอบเลขมากเลยนะคะทุกคน เลขสวยมากเลย ดูพ่อหลวงของเรานะคะทุกคน ยังหนุ่มๆอยู่เลยนะคะ สวยมากเลยค่ะทุกคน มีความสวยมาก ชอบเลขมากเลย สี่ศูนย์หนึ่งแปดสี่ศูนย์ นะคะ <laughs> งวดหน้าเอาไม่ใช่แล้วนะคะทุกคน <laughs> อันนี้ก็ไม่รู้นะคะ เห็นแล้วชื่นใจนะคะทุกคน สวยยังอยู่ในสภาพที่ดีด้วยนะคะ ลายไทยงดงามจังเลยค่ะ ใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ ติดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะคะ แล้วเดี๋ยวทิพย์จะเอาเงินเก่ามาให้ชมกันอีกนะคะ เงินเก่าของเก่าๆนะคะ เอามาให้ชมกันอีกนะคะทุกคน วันนี้ทิพย์ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายนะคะเพื่อนๆ บ๊ายบายค่ะ ขอให้เพื่อนๆมีแต่ความสุข ความเจริญรุ่งเรืองในทุกๆด้านนะคะ บ๊ายบายค่ะ